สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะผมตอนนี้นะเราอยู่กับเกม The Sims 3นะตอนนี้เราก็จะมาในโหมดสร้างบ้านนะผม
กูสร้างเอง
กูสร้าง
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 กู
กูบอกกู
เอง
ไม่
ไม่เอา
เราจะสร้างบ้านตรงไหนดีครับคุณคอมครับ
ริมทะเลสูงสูงมีเขาสุดท้ายมันก็บนเขานั่นแหละนั่นอ่ะตรงเนี้ย ไม่น่าจะได้ฮะตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยว สร้างบ้านได้นะเว้ย
เอาแม่งเลย
เดี๋ยวลองหน่อยสิ ลองหน่อยสิ เอาไปสร้างไหม <laughs> ที่จริงมันเป็นที่ตั้งอะไรมันเป็นสวนสาธารณะแต่กูเอามาเป็นสร้างบ้าน
ออกแบบ นี่พื้นที่ขนาด
เดี๋ยวแป๊บนึง
บางบนน้ำมันรู้จักเปล่า
ไอ้เหี้ยแล้วถนนมันจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อ่ะกูสร้างเอง
ไม่กูสร้างเอง
สร้างเอง
กูสร้างเอง
กูสร้างเอง
ออกไปเดี๋ยวก่อน โอเคนะตอนนี้นะเราก็จะมาสร้างตรง นี้ขึ้นไหน ไอ้เหี้ยกูว่าโอ้
มึงเลือกได้ถูกที่มากไอ้หญิง
เอ้ยออกเลย โอเคเดี๋ยวตัดแป๊บนึง โอเคนะเมื่อกี้คือความคิดนะผม
โอเคแต่ความจริงแล้วเราจะเอาแบบบ้านรัวๆอาหลาเลยครับผมตรงแนวนี้ครับ
เอาแม่งตรงนี้
โอ้ยไม่เอาครับผมคือแบบว่าตรงนั้นมันเป็นสวนสาธารณะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้เลย
จุบหัวแม่งเลย
นี่ครับ
ตรงไหนตรงนี้เลย
ตรงกลางครับ ผู้ชายต้องเข้ากลางไว้ก่อน <laughs> สร้างเลยสร้างเลย
ตั้ง
ถือว่าบ้านนี้แบ่งคนละครึ่งโซนนะครับผมสร้างคนละครึ่งโซนเอาไหม
ไปเล่นกับพ่อไป
ไปสร้างคนละครึ่งโซนเลยครับผม
คนละครึ่งอะไรนะ
คนละครึ่งโซนเนี่ยแบ่งครึ่งกันสร้าง
ยังไงครับ
คือแบบว่าคุณสร้างฝั่งนึงผมสร้างฝั่งนึงเนี่ย
เอาเลยครับจะเอาใช่ไหมครับ
ครับผมอันดับแรกนะครับให้คุณก่อนเลยครับ
ผมสร้างฝั่งนี้แล้วคุณสร้างฝั่งนี้ใช่ไหม
ครับผมแบ่งรั้วขั้นไว้เลยครับผม
โอเคได้ โอเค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  โอเคโอเคโอเคโอ้ยโอ้ย
เอารั้วแบบโคตรทันสมัยแล้วขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับผม นี่ครับโคตรทันสมัยเลย
โอเค What the fuck โอ้ what the fuck
เหลือแล้วครับ
โอ้ยเรียกว่ายังรั้วนี้ยังดีเลยต้นไม้มันแกบังยังเลย
นี่ว่าขายถั่วนะครับผม
เอ้ยไม่ผมไม่รับข้อเสนอของคุณนะ
เชื่อผม
ไม่ผมไม่เชื่อ
เชื่อผมเชื่อผม
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
เชื่อผม
ไม่เชื่อ
คนละครึ่งครับ
ไม่เชื่อ
เชื่อผม
ไม่เชื่อ
เพราะผมเชื่อที่มันต้องออกมา advance ครับผม
ไม่เชื่อ
จะได้
เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคขอสร้างเสร็จก่อน โอเคนะตอนนี้ เราก็จะมา เราอยู่กับแพงเมืองจีน
หมดแล้วฟัง
เอ้ยสัตว์นี่โหแบบบ้านโคตรหรูนะบ้านนี้ใครซื้อไปนี่ปวดหัวเลย
นำพื้นบ้านให้เราดู
ใช่ บ้านแบบฮาหรือหาดเลยทีเดียวนะโอ้โหณจุดนี้
ต้นไม้กลางบ้านหายไปไหน
กูไม่เอาต้นไม้ละ
นี่จะได้เด็กไม่รักโลก
นี่ด่าพ่อไป
โลกโลก บันไดนี่ต้องแบบ นี้คุณดีครับมันต้องทันสมัยหน่อยครับผม8 บาทนะครับ8 บาท
อ่ะ
คุณวางยังไงครับเนี่ย เดี๋ยว
เดี๋ยวทำไมเหี้ยอย่างวะ
อาจจะ
แล้วอี
สรุปเงื่อนไขผมดีกว่า
โอเคนั่นน่ะเราจะมาน้องเน็ตรักโลกนะผม โอเคจะขอรักโลกสัก ไม่เอา
โอ้โห เอาเลยไหม
โอเคนะเดี๋ยวขอตัดคลิปตอนนี้ทำรั้วเสร็จแล้ว โอเคนะผมก็ตอนนี้เราสร้างรั้วเสร็จแล้วนะผม
ผมให้คุณดีสร้างก่อนเลยครับผมบ้านเนี่ย คนละครึ่งประตูนะครับ
คนละครึ่งนะเราจะแบ่งกันคนละครึ่งนะนี่บ้านของผมนะต้องสวยหรูรวยมวย
และทางเข้าครับผม
เรื่องกูครับ
แบ่งใจไป
เดี๋ยวไอ้หวังเอ้ยไอ้หวังลูกก็ ไอ้หวังลูกก็เอ้ย
อ้าวหลังคามาจากไหนวันนี้
มาเตอร์ฟัก เดี๋ยวจะดูข้างในบ้าน โอเค เยี่ยม จะเอาอย่างนี้อย่างไรเนี่ย
กอกลับ
ไม่ใช่กอกลับผมจะเป็นกอไก่อะไม่มีกอกลับ เรียนที่อะไรเนี่ย ใหญ่ไปปะวะ ผมคนละหา
สวยงาม บ้านดี
ไม่รู้ดิ เดี๋ยวสักครู่นะโอเค อ่ะ
ต่อ
ซ่อมต่อเลยโอเคเมื่อกี้กดผิด โอเคนะตอนนี้
และในบ้าน
อ๋อมันเป็นในบ้านอย่างเดียวนะแต่ในบ้านห้ามมันนี่ครับเราต้องจัดเองครับผม
แล้วก็บอกให้ปูพื้นก่อนนะผม
เป็นผมนะ
หน้าต่าง
วางแม่งเนี่ย วางแม่งนะ
แสดงว่าหน้ามันต้องต่างแน่นอน
โอ้
โอ้แบบคือนี่แม่งยิ่งกว่าผีบ้านเขาขายผีสิง
โอเคจบคลิปบาย
เฮ้ย
บายบาย
แหม ไอ้พวกนี้มันแม่งมองกูจังเลย แหม ไม่มีอะไรทำไง
แย่เพื่อนเปิดประตูให้เราหน่อยสิงั้นเราจะ subscribe นาย
อืมพูดอย่างนี้จะเปิดให้ดีมั้ยเนี่ย